เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ดวงดาวเสงเคงแห่งหนึ่ง ดวงดาวดวงนั้นก็คือดาวโลกที่ไม่มีมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะสภาพอากาศอันเป็นพิษ นอกจากบรรดาหุ่นยนต์เก็บขยะที่มันได้ถูกรับภารกิจให้กำจัดขยะกองโตเท่าภูเขา ที่พวกมนุษย์มอบหมายให้พวกมันจัดการเมื่อ 700 กว่าปีก่อน ก่อนที่พวกมนุษย์จะลาโลกไปเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่บนยานอวกาศ เรียกได้ว่าโลกใบนี้พังก็เพราะฝีมือมนุษย์ทั้งนั้น แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่หุ่นยนต์ตัวหนึ่งมันได้ทำหน้าที่ของมันกำจัดขยะของมันตามปกติ ซึ่งไอหุ่นยนต์ตัวนี้มันมีชื่อรุ่นว่า wall e แต่ผมจะเรียกมันว่า wall e ก็แล้วกัน แล้วหุ่นยนต์ตัวอื่นที่ได้รับมอบหมายให้กำจัดขยะเหมือนกัน พวกมันก็ได้ตุยกันไปนานแล้ว เหลือเพียงแต่มันเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่บนโลกใบนี้ แต่มันก็ไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะมันยังมีเพื่อนซี้ตัวหนึ่งที่เป็นแมลงสาบ พวกเขาไปไหนต่อไหนด้วยกันมาโดยตลอด หลังจากทำงานตามปกติรางล้อของมันก็เริ่มที่จะพัง มันจึงทำการรูดอะไหล่จากซากหุ่นตัวอื่นมาเปลี่ยนแทน และเดินทางกลับไปยังที่พักของมัน เจ้าวอลอีมันได้นำสิ่งของบางอย่างที่มันคัดลอกจากกองขยะ อย่างเช่น ไฟแช็ก ช้อน หรือแม้กระทั่งรูบิกนำมาเรียงเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบ แล้วมันก็ได้นำเทป ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งขึ้นมาเปิดดู ที่มีนางเอกกับพระเอกกำลังยืนจับมือกัน แล้วมันก็คิดมโนภาพไปว่า สักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสจับมือกับใครสักคนบ้างเช่นกัน และมีความสุขเหมือนดังละคร แต่แล้วสัญญาณเตือนภัยมันก็ได้ดังขึ้น เมื่อพายุลูกใหญ่กำลังใกล้เข้ามา wall e จึงรีบปิดประตูและให้อาหารเพื่อนซี้โดยการให้คุกกี้ก่อนที่จะทำการเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้า wall e มันก็ทำการชาร์จแบตโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์ พอชาร์จแบตจนเต็ม มันจึงเริ่มออกไปทำงานตามปกติเช่นเคย ระหว่างที่มันบดขยะ เวลาเจอสิ่งของอะไรที่มันดูน่าสนใจ มันก็จะเก็บใส่กล่องสีขาวอันนั้นที่มันเตรียมเอาไว้ แต่ละเจ้า wall e มันก็ได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่มันไม่เคยพบเห็นมาก่อน นั่นก็คือพืช มันจึงเก็บพืชนั้นนำไปใส่ไว้ในรองเท้าบูทเพื่อแทนกระถางต้นไม้ จากนั้นก็เก็บใส่กล่องสีขาว และเดินทางกลับไปยังที่พักของมัน เหตุการณ์บางอย่างมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมียานอวกาศลำหนึ่งได้บินเข้ามายังโลก และได้ปล่อยหุ่นยนต์ตัวหนึ่งลงมา ดูเหมือนว่ามันได้ถูกส่งมาทำภารกิจเพื่อตามหาอะไรสักอย่าง จากนั้นยานอวกาศดังกล่าวก็ได้บินจากไป เจ้าวออีก็ได้แอบตามเฝ้ามองหุ่นยนต์ตัวนั้นอยู่ห่างๆ แบบสงสัยใคร่รู้ หุ่นยนต์ตัวนั้นทั้งบินได้ แถมยังยิงปืนใหญ่พลาสมาตรงมือได้อีกด้วย ในขณะที่เจ้าวออีกำลังแอบมองอยู่นั้น เจ้าแมลงสาบน้อย ที่เป็นเพื่อนซี้ของมันก็ได้วิ่งทะเลอะทะล่าไปหาหุ่นตัวนั้น แต่หุ่นตัวนั้นก็แสดงความเป็นมิตรกับมัน ส่วนเจ้าวออีที่กำลังแอบดูอยู่ก็ได้หัวเราะเช่นกันทำให้หุ่นยนต์ตัวนั้นเกิดความสงสัย และยิงปืนใหญ่พลาสมาใส่เจ้าวออีที่กำลังแอบอย่างลับๆล่อๆอยู่ เรียกได้ว่ายิงก่อนถามก็ประมาณนั้น เจ้าหุ่นยนต์ตัวสีขาวตัวนั้น เดินเข้ามาหาวออี เจ้าแมลงสาบก็กระโดดมาหาเขาเพื่อแสดงให้รู้ว่าเขานั้นไม่ได้เป็นอันตรายหุ่นยนต์ตัวสีขาวมันก็รับรู้ได้และลดปืนลงก่อนที่จะเดินจากไปวันแล้ววันเล่าที่เจ้าวออีพยายามที่จะผูกมิตรกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นแต่เจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรมันเลยและยังคงทำภารกิจตามหาค้นหาอะไรบางอย่างต่อไปและแล้ววันหนึ่งมันก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นบินไปติดกับแม่เหล็กดูดบนเรือใหญ่เรือนั่นมันเป็นเรือขนส่งขนาดใหญ่หุ่นยนต์ตัวนั้นมันก็พยายามที่จะดิ้นให้หลุดแต่ด้วยความโมโหที่ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดมันจึงใช้ปืนใหญ่พลาสมายิงใส่เรือลำนั้นจนระเบิดเป็นจุนด้วยความที่มันรู้สึกเฟลมันก็ได้ยืนเหงาหงอยอยู่ตรงนั้นอยู่สักพักเจ้าวออีมันก็ได้เดินมาหาหุ่นยนต์ตัวนั้นเพื่อที่จะทำความรู้จักกับมันหุ่นยนต์นั่นจึงถามเจ้าวออีว่าชื่ออะไรหรอเขาก็ได้บอกว่าชื่อวออีส่วนหุ่นยนต์ตัวนั้นมันก็ได้บอกว่าชื่ออีวาและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพเหตุการณ์บางอย่างมันก็ได้เกิดขึ้นพายุมันก็ได้เริ่มโหมกระหน่ำเข้ามา wall-E มันก็ได้พาอีวาเข้าไปหลบพายุในบ้านของมันพร้อมกับนำสารพัดของเล่นมาประเคนให้กับอีวาดูเหมือนว่าเธอจะถูกใจเป็นอย่างมากขยายความเพิ่มเติมก็คือหุ่นยนต์อีวา มีลักษณะเป็นเพศหญิงนะครับซึ่งผมก็จะขอเรียกตามคำนามของเธอว่าเธอเป็นบางครั้งเจ้าวออีมันก็ได้เปิดทีวีให้กับอีวาให้ได้ดูด้วยนะครับซึ่งในทีวีนั้นเป็นคนที่กำลังเต้นรำกันอยู่อีวาก็อยากลองเต้นรำดูบ้างไอ้ความบันเทิงมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับเมื่ออีวาหมุนตัวเองซึ่งเป็นลักษณะในการเต้นบัลเล่แต่ด้วยความแรงมันก็ได้กระแทกตัวเขากระเด็นไปติดอยู่กับฝาผนังจนตัวของเขาแทบทะลุออกนอกบ้านเลยทีเดียวผลลัพธ์ก็คือตาขวาของเขาได้แตกพังเสียหายอีวาก็ได้แต่ขอโทษแต่ wall-E เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับเพราะมันยังมีอะไหล่สำรองไว้คอยเปลี่ยนระหว่างนั้นอีวาเธอก็ได้ไปหยิบไฟแช็กซิปโป้ขึ้นมาจุดเล่นที่น่าตลกก็คือไอ้เจ้า wall-E เก็บไฟแช็กมาเป็นร้อยๆอันแต่กลับเพิ่งรู้วิธีใช้จากอีวารู้สึกเอ็นดูเลยทีเดียวแต่ความฝันของ wall-E คือการที่จะได้จับมือกับใครสักคนเหมือนกับในละครเพลง The Musical ที่มันได้รับชมอยู่เป็นประจำแต่มันก็ไม่กล้าที่จะทำแบบนั้นกับอีวาในขณะที่อีวากำลังรับชมทีวีอยู่นั้นมันก็ได้เอาบางอย่างมาให้กับอีวาดูซึ่งนั่นก็คือพืชนั่นเองอีวาที่ได้เห็นแบบนั้นระบบจึงทำการสั่งการอัตโนมัติดูดพืชเข้าไปเก็บในตัวของเธอเพราะว่าภารกิจของเธอนั้นก็คือการมาค้นหาพืชนั่นเองและภารกิจของเธอมันก็ได้สำเร็จลุล่วงระบบจึงสั่งปิดตัวเองอย่างอัตโนมัติเพื่อทำการปกป้องรักษาพืชไอ้เจ้าวออีมันก็งงสิครับว่าอีวาเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ไม่ตอบสนองเขาเลยมันจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากวันแล้ววันเล่าที่เขาพยายามดูแลปกป้องเธอในช่วงที่เธออยู่ในสภาวะจำศีลและแล้วยานอวกาศลำนั้นก็ได้บินกลับมารับตัวเธอในช่วงที่เจ้าวออีกำลังทำงานอยู่ มันจึงรีบวิ่งไปหาเธอ เพราะมันรู้ดีว่ามันจะไม่ได้เจอกับเธออีกแล้ว ไอ้แมลงสาบตัวน้อย มันก็อยากที่จะตามไปด้วย เจ้าวออีก็ได้บอกให้มันอยู่ที่นี่ ซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่า ก่อนที่วออีจะรีบเกาะยานลำนั้นขึ้นไปบนอวกาศ โดยที่เจ้าตัวของวออีนั้นอยู่บนนอกตัวยาน มันได้มองกลับไปยังโลกด้วยความเศร้า ที่เพื่อนตัวน้อยของมันต้องอยู่บนโลกเดียวดายเพียงคนเดียว วันแล้ววันเล่า ช่างเป็นการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ที่แสนยาวนาน และยากลำบาก โดยที่ตัวของมันนั้นยังอยู่นอกตัวยานโดยตลอด และแล้วยานอวกาศที่มันได้เกาะมาด้วย มันก็ได้เดินทางมาถึงยานแม่ได้โดยสำเร็จ ซึ่งภายในยานแม่นั้น Everything Jingle Bell ทุกอย่างทำงานด้วย AI และบรรดาหุ่นยนต์ มีทั้งหุ่นยนต์ทำความสะอาด หุ่นยนต์สายตรวจ หุ่นยนต์ทำความสะอาด ก็ทำการสแกนอินทรีย์วัตถุ และทำความสะอาดฆ่าเชื้อหุ่นอีวา และวออี แต่เจ้าวออีมันก็ไม่ยอมให้ทำความสะอาดครับ และหุ่นยนต์สายตรวจก็ได้มานำตัวของอีวาไป วออีที่เห็นแบบนั้นจึงแอบลักลอบตามไป หุ่นยนต์ทำความสะอาดมันก็เห็นรอยล้อที่ไอ้เจ้าวออีทำสกปรกอยู่เต็มพื้น มันจึงวิ่งไล่ตามเพื่อไปทำความสะอาดด้วย บรรยากาศภายในเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่กำลังเดินทางไปทำงานตามหน้าที่ของมัน ด้วยความชุลมุนวุ่นวาย แต่แล้วมันก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่นอนอ้วนตุตะอยู่บนรถเข็น นั่นก็คือมนุษย์ ดูเหมือนพวกเขาก็แทบจะเดินเองไม่เป็น เวลาไปไหนมาไหนก็อยู่บนรถเข็นเพียงเท่านั้น และมีแต่บรรดาพวกหุ่นยนต์คอยรับใช้ทำงานบริการให้แทบทุกอย่าง และเจ้าวออีมันก็เจอกับมนุษย์คนหนึ่ง เขาได้บอกกับมันว่าช่วยเอาแก้วน้ำนี้ไปทิ้งให้ที วออีมันก็ไม่ใช่หุ่นยนต์บริการ มันก็ไม่ยอมทำตามคำสั่งครับ จนมนุษย์คนนั้นได้ล่วงหล่นมาจากรถเข็น บรรดาหุ่นยนต์สายตรวจก็ได้เข้ามา และบอกกับเขาว่าให้รอหุ่นยนต์บริการก่อน แต่เจ้าวออีมันก็อดรนทนไม่ได้ครับ ก็ไม่เห็นว่าจะต้องรอทำไม มันก็เลยช่วยพยุงเขาขึ้นบนรถเข็นจนสำเร็จ แล้วมันก็เห็นว่าระบบรถเข็น AI นั้นกำลังนำพาตัวอีวาขึ้นไปบนรถไฟความเร็วสูง มันจึงได้รีบวิ่งตามขึ้นไป ซึ่งมันก็ทำให้เห็นทัศนียภาพโดยรวมของผู้คนในยานลำนี้ ที่มีแต่คนอ้วนเป็นหมู ไม่มีคนผอมเลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นตั้งแต่เกิดจนตาย แทบไม่ได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเลยก็ว่าได้ และแล้วรถไฟมันก็ได้เดินทางมายังสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ได้เข้าไปพบกับกัปตัน wall-E มันก็แกล้งทำเป็นหุ่นยนต์เข็นรถเข็น พวกเขาก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสมอเรือ มันได้เข้ามาทำการตรวจสอบของตัวอีวา ระหว่างนั้นเจ้าหุ่นน้อยวอลอีมันก็ได้ตกลงไปยังท้องร่อง ซึ่งข้างล่างนั้นมันเป็นห้องของกัปตันเรือ และบริเวณห้องมันมีรูปภาพประดับไล่มาตั้งแต่กัปตันในยุคแแรกๆที่ยังผอมๆอยู่จนถึงกัปตันในยุคปัจจุบันที่อ้วนฉุฉะและแล้วกัปตันก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาจากที่นอนมันก็มีบรรดาหุ่นยนต์มาบริการล้างหน้าแปรงฟันเขาถึงที่พร้อมกับแต่งตัวชงกาแฟให้เสร็จสรรพจากนั้นเขาก็ได้ทำการตรวจสอบระบบชีวิตประจำวันเช่นระบบสภาพอากาศระบบการเพิ่มจำนวนของประชากรและระบบผลิตอาหารเองทุกครั้งที่เขาถามมันก็จะมี AI ตอบกับเขาว่าคงที่คงที่ตลอดก่อนที่เขาจะคุยกับทุกคนบนยานว่า <coughs> วันนี้เป็นปีที่ 700 ครบรอบในการตั้งอาณานิคมใช้ชีวิตบนยานอวกาศของเราอยากให้บรรพบุรุษของเราได้รู้จังว่า 700 ปีมานี้เรายังใช้ชีวิตไม่ต่างจากพวกเขาและเขาก็ได้ปิดระบบการประกาศไปและทำการปลุกอีวาให้ฟื้นตื่นขึ้นมาหลังจากนั้นหุ่นยนต์สมอเรือก็จะพูดกับเขาว่าหุ่นยนต์สำรวจพืชของเรากลับมาพร้อมกับความสำเร็จครับกัปตันเขาก็ได้อุทานออกมาว่าโอ้นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยเพราะเราไม่เคยเจอพืชบนโลกนี้มา700กว่าปีแล้วก่อนที่พวกเขาจะเปิดวิดีโอดูคำแนะนำของบรรพบุรุษเมื่อ700ปีที่แล้วซึ่งคนในวิดีโอก็คือประธานาธิบดีวันสิ้นโลกในช่วงเวลานั้นเขาก็ได้บอกว่าสวัสดีดีใจกับพวกคุณด้วยนะกัปตันถ้าคุณได้เห็นวิดีโอนี้แสดงว่าหุ่นยนต์สำรวจพืชได้ค้นพบพืชพันธุ์อยู่บนโลกแล้วนั่นก็แสดงว่ามันถึงเวลาแล้วสินะที่พวกคุณนั้นจะได้กลับบ้านกันสักทีเพียงแค่คุณทำตามคู่มือและนำพืชไปใส่ไว้ในเครื่องโฮโลแกรมจากนั้นยานแอ็กเซียมก็จะนำพาพวกคุณเดินทางกลับไปยังโลกทันทีมันง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยซะอีกแต่ระหว่างที่พวกเขากำลังฟังประธานาธิบดีวันสิ้นโลกกำลังพูดพร่ำอยู่นั้นไอ้เจ้าวออีมันก็ได้โผล่มาทักทายอีวาอีวาก็ตกใจสิครับที่เขาได้ตามเธอมายังที่นี่เธอพยายามบอกกับเขาว่าให้หลบไปก่อนเพราะถ้าสายตรวจมาเห็นเข้าอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นก็ได้เขาก็ได้ยอมหลบไปแต่โดยดีหลังจากนั้นพวกเขาจึงทำการเปิดข้างในตัวอีวาดูแต่ก็ได้พบว่าพืชมันได้หายไปเสียแล้วพวกเขาก็ได้พยายามตามหาว่าพืชมันอยู่ที่ไหนเข้ากับ wall e wall e มันจึงเข้าไปจับมือกับกัปตันกัปตันจึงส่ง wall e กับอีวาไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงทั้งคู่เพราะคิดว่าระบบอาจจะผิดพลาดเองก็ได้กัปตันจึงพูดกับหุ่นยนต์สมอเรือว่างั้นเราก็คงไม่ต้องกลับโลกแล้วสิเนาะทุกอย่างก็คงเป็นเหมือนเดิมตามปกติแต่แล้วมันก็ได้มีเศษดินที่ติดอยู่ในมือของกัปตันที่ได้จับมือกับเจ้า wall e เขาจึงนำไปสแกนกับคอมพิวเตอร์ว่าพื้นดินนี้มันคืออะไรคอมพิวเตอร์ก็ได้อธิบายอย่างละเอียดกับกัปตันจนกระจ่างจนทำให้เขาแทบจะอยากกลับไปยังโลกเลยทีเดียวเพราะมันเป็นอะไรที่ดูสวยงามมากๆเป็นชีวิตที่แตกต่างจากที่พวกเขาเป็นอยู่โดยสิ้นเชิงแล้วฉากก็ได้ตัดมาที่หุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวน้อยมันก็กำลังไล่ตามทำความสะอาดล้อของ wall e อย่างใจจดใจจ่อในขณะที่เจ้า wall e กับอีวาได้ถูกส่งไปยังแผนกซ่อมบำรุงนั้นหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ในนี้มันก็เป็นหุ่นยนต์ที่ระบบรวนทั้งนั้นหรือไม่ก็เป็นศูนย์รวมของหุ่นเจ้าปัญหาจากนั้นอีวาเธอก็ได้ถูกแยกจาก wall e เข้าไปทำการซ่อมแซมในห้องกระจกด้านใน ซึ่งมันก็มีแผ่นฟิล์มแปะทึบอยู่ทำให้มองเห็นแค่ลักษณะเงาเพียงก็เท่านั้นไอ้เจ้า wall e มันก็ได้มองจากตรงนั้น มันก็เห็นว่าอีวากำลังจะถูกแยกชิ้นส่วน แต่ความเป็นจริงแล้วเธอกำลังฟินอยู่ต่างหาก และด้วยความที่มันเข้าใจผิด มันจึงพังกระจกเข้ามาด้านในเพื่อมาช่วยเธอ จากนั้นมันก็ได้คว้าแขวนของอีวา แต่แล้วกลับกลายเป็นปืนใหญ่พลาสมาลั่นไปยิงโดนระบบภายในห้อง จนหุ่นยนต์ที่ทำงานในห้องดับสนิทจนหมด ไอ้พวกบรรดาหุ่นยนต์ที่เหลือในห้องนั้น จึงทำการแบกเจ้า wall e ไปส่งให้ผู้คุม แต่ในจังหวะที่กำลังจะถ่ายรูปผู้ต้องหานั้นอีวาก็ได้เดินเข้ามาพอดีครับทำให้พวกเขาทั้งสองถูกติดประกาศจับโดยบังเอิญ และต้องรีบเผ่นแนบออกไปจากที่นี่พอพวกเขาได้ถูกประกาศว่าเป็นหุ่นยนต์เถื่อน ขอให้ทุกคนโปรดระมัดระวังและแจ้งเบาะแส อีวาจึงรีบพาเจ้า wall e หนี จนไปถึงที่ห้องยานลี้ภัยกระสวยอวกาศ อีวาบอกกับเขาให้นั่งกระสวยอวกาศนี้กลับไปที่โลกซะ เขาก็บอกกับเธอไปว่าไปด้วยกันสิ แต่เธอก็บอกว่ายังมีภารกิจอยู่ ก็คือต้องตามหาพืชให้เจอ เขาก็ไม่ยอมที่จะกลับโลกไปคนเดียวครับ แต่ในระหว่างนั้นหุ่นยนต์สายตรวจก็ได้เข้ามาในห้องยานลี้ภัยพอดี พวกเขาจึงทำการแอบหุ่นยนต์สายตรวจก็ได้โยนต้นไม้เข้าไปในกระสวยอวกาศ ผมจะเฉลยก็คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็เพราะไอ้หุ่นยนต์พวงมาลัยนั่นแหละครับ มันไม่ต้องการให้มนุษย์กลับไปยังโลก มันจึงจัดฉากให้ต้นไม้หายไปซะ จากนั้นหุ่นยนต์สายตรวจก็ได้เดินออกไปจากห้อง wall e จึงรีบเข้าไปในกระสวยเพื่อไปเอาต้นไม้ แต่หลังจากนั้นกระสวยก็ได้พุ่งออกไป และถูกตั้งเวลาเพื่อให้ระเบิดทำลายตัวเอง อีวาจึงรีบบินออกไปนอกตัวยานเพื่อที่จะออกไปช่วยเขา และแล้วก็สวยอวกาศของ wall e มันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น เธอคิดว่าเขาถูกทำลายและทุกอย่างล้มเหลว แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ได้ปรากฏตรงหน้าเธอ เขานั้นก็ยังไม่ตายมาพร้อมกับต้นไม้อีกด้วย เธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขาเป็นเหมือนกับฮีโร่ของเธอที่ช่วยให้ภารกิจของเธอนั้นสำเร็จลุล่วง หลังจากนั้นเขาก็ได้บินเล่นกันนอกตัวยาน โดยที่ wall e ใช้ถังดับเพลิงพ่นสารสีขาวช่วยทำการบิน ไอเดียอย่าง genius ในขณะที่กัปตันหมูตอนก็ยังไม่หลับไม่นอน เขาศึกษาใคร่รู้เกี่ยวกับโลกจนนอนดึกนอนดื่น จนไอหุ่นยนต์พวงมาลัยมาไล่เขาให้กลับไปหลับไปนอนเลยทีเดียว แต่ในระหว่างนั้นอีวาก็ได้แอบนำเอาพืชมาให้กับกัปตันดู ในขณะที่ให้ wall e รออยู่ด้านนอก กัปตันก็ได้บอกกับเธอว่างั้นเราก็กลับโลกได้แล้วสิ และทำการเปิดภาพโฮโลแกรมที่บันทึกวิดีโอช่วงเวลาที่อีวาได้อยู่บนโลก กัปตันหมูตอนแทบจะไม่เชื่อสายตาว่านี่คือโลกเลยทีเดียว เพราะมันดูแย่มากกว่าตอนที่เขาดูจากภาพในคอมพิวเตอร์ กัปตันจึงเอาน้ำมาให้กับต้นไม้ เขาก็ได้อุทานออกมาว่าเจ้าพืชน้อย แกเดินทางมากินน้ำไกลเหลือเกินเลยนะ ในขณะที่ภาพโฮโลแกรมกำลังสไลด์ไปอยู่นั้น อีวาก็ได้เห็นช่วงเวลาที่เธอจำศีลอยู่นั้น ก็ได้มี wall e คอยช่วยดูแลเธอเป็นอย่างดี ภาพก็ได้ตัดมาที่ wall e เขาตัดสินใจปีนขึ้นไปบนช่องเก็บขยะเพื่อที่จะตามเธอมา ในขณะที่หุ่นยนต์น้อยทำความสะอาดก็ได้ตามมาติดๆแบบไม่ลดละ และภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องของกัปตัน ซึ่งไอ้เจ้าหุ่นยนต์สมอเรือมันก็ได้บอกกับกัปตันว่าเราจะไม่กลับโลกครับกัปตัน ส่งพืชมาให้ผมเดี๋ยวนี้ แต่กัปตันก็ได้ถามมันว่าทำไมถึงกลับไม่ได้ล่ะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ทีแรกหุ่นยนต์นั้นมันก็จะไม่ยอมบอกครับ มันก็ได้แต่บอกว่าเป็นความลับสุดยอด กัปตันก็ได้บอกกับมันว่า บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ นี่เป็นคำสั่ง มันก็ได้ยอมเปิดเผยวิดีโออันที่2ของประธานาธิบดีวันสิ้นโลก เขาก็ได้บอกว่าแผนที่จะกลับมายังโลกควรที่จะต้องยกเลิกคำสั่งซะ เพราะโลกใบนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว อากาศก็เป็นพิษไปหมด ซึ่งนั่นมันก็คือคำสั่ง A113 คำสั่งล่าสุดและเป็นคำสั่งสุดท้าย แต่กัปตันหุ่นหมีมองเรื่องนี้อย่างไม่เห็นด้วย เขามองไปที่รูปภาพบรรดากัปตันทุกคนก็มักที่จะมีไอ้พวงมาลัยนี่คอยบงการชีวิตอยู่เสมอ และข้อความนั้นมันก็ผ่านมานานกว่า700กว่าปีแล้ว ต้นไม้ต้นนี้ก็คือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่าโลกสามารถกลับไปอยู่อาศัยได้ แต่ไอ้หุ่นยนต์พวงมาลัยมันก็ไม่ยอมครับ มันก็จะยึดคำสั่ง A113 ตามเดิมโดยการที่จะไม่กลับไปยังโลก เจ้าหุ่นยนต์พวงมาลัยมันจึงเรียกสายตรวจมาช่วย และแย่งต้นไม้กันชุลมุนวุ่นวาย ไอ้หุ่นยนต์สายตรวจมันก็ได้โยนต้นไม้ลงไปในท่อขยะ แต่มันก็ได้เป็นจังหวะที่เหมาะเจาะพอดี ที่เจ้า wall-E มันได้ปีนขึ้นมาจากท่อ พร้อมกับพืชต้นนั้น ไอ้หุ่นพวงมาลัยมันก็เข้าไปแย่งต้นไม้จาก wall-E ต่อ ในขณะที่อีวาได้ถูกหุ่นสายตรวจควบคุมพลังใส่เธอ จนทำให้เธอนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ ส่วนหุ่นพวงมาลัยมันก็ได้ใช้กระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อตใส่ wall-E จนไหม้ร่วงตกลงไปในบ่อขยะ พร้อมกับต้นไม้ต้นนั้นก่อนที่จะไปทำการปิดระบบ shutdown ของอีวาและโยนลงบ่อขยะตามไปด้วยเช่นกันไอหุ่นพวงมาลัยมันก็ได้บอกกับกัปตันว่าคนถูกยึดอำนาจแล้วก่อนที่จะขังเขาไว้ในห้องเขาก็ได้ตะโกนด่ามันว่าไอหุ่นกบฏเหตุการณ์ก็ได้โฟกัสมาที่บ่อขยะอีวาก็ได้ฟื้นตื่นจากการ shutdown เพราะมีหนูหุ่นยนต์มากดโดนปุ่มสตาร์ทโดยบังเอิญแต่ตัวของเธอก็ติดอยู่กับซากขยะเหล็กแบบไปไหนไม่ได้และจะถูกบดจนเป็นก้อนสี่เหลี่ยมรวมกับขยะชิ้นอื่นๆเพื่อนำไปทิ้งซึ่งหุ่นยนต์บดขยะขนาดไซส์ไททันมันมีชื่อรุ่นว่าวอลอาร์ทั้งสองตัวซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับ wall-E แต่ใหญ่กว่าเยอะและรุ่นใหม่กว่ามันก็ได้ทำงานของมันตามปกติโดยที่ไม่รู้อีวาก็ได้เจอกับ wall-E ที่ถูกบดอยู่บนซากเหล็กอีกก้อนหนึ่งพวกเขาก็กำลังจะถูกส่งไปนอกอวกาศพร้อมกันในขณะนั้นพระเอกขี่ม้าขาวก็ได้โผล่มาช่วยพวกเขาได้ทันเวลานั่นก็คือเจ้าหุ่นยนต์น้อยทำความสะอาดมันได้วิ่งเอาหัวของมันดันประตูเอาไว้อีวาจึงคว้าตัวของ wall-E และยึดจับกับเจ้าหุ่นทำความสะอาดตัวนั้นจากนั้นหุ่นบดขยะขนาดใหญ่ก็ได้ทำการปิดประตูอวกาศทำให้พวกเขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดหุ่นบดขยะขนาดไททัน2ตัวก็ได้หยุดทำงานและช่วยส่องแสงสว่างให้พวกเขาซึ่งในขณะนี้สภาพของ wall-E ย่ำแย่อย่างมากเพราะแผงวงจรของเขานั้นไหม้เกรียมเป็นจุลอีวาจึงรีบไปค้นหาบนกองขยะเพื่อนำแผงวงจรอื่นๆมาทดแทนแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนได้เลย wall-E เขาพยายามที่จะสื่อสารกับเธอโดยการเดินไปหาต้นไม้ต้นนั้นในสภาพที่ล่อแร่ก่อนที่จะหยิบต้นไม้นั้นขึ้นมา เขาพยายามบอกกับเธอว่าให้กลับไปยังโลก ซึ่งผมอยากจะขยายความเพิ่มเติมก็คือ บรรดาหุ่นยนต์ส่วนใหญ่ก็จะสื่อสารกันด้วยภาษาใบ้ หรือพูดได้แต่ก็พูดได้แค่ไม่กี่ประโยค ไม่เหมือนกับไอ้เจ้าหุ่นยนต์สมอเรือครับ กลับเข้าเรื่องกันต่อ อีวาก็ได้เข้าใจว่าต้องรีบกลับไปยังโลก เพื่อที่จะไปเอาอะไหล่ที่บ้านของเขา มาซ่อมที่ตัวของเขาเท่านั้น ถึงจะใช้การได้ อีวาจึงรีบพา wall-E รีบกลับไปเครื่องโฮโลแกรมแอ็กเซียมเพื่อที่จะนำต้นไม้เอาไปใส่ไว้ในเครื่องนั้น และกลับไปยังโลกนั่นเอง ระหว่างทางกัปตันก็ได้ทำการแฮกระบบ เพื่อบอกแผนกับพวกเขา ให้รีบนำเอาพืชไปใส่ที่เครื่องโฮโลแกรมดังกล่าว ฉันจะทำการถ่วงเวลาเอาไว้ พวกบรรดาหุ่นยนต์เจ้าปัญหาตัวอื่นๆ จึงรีบตามไปช่วยพวกของ wall-E ที่กำลังถูกหุ่นยนต์สายตรวจขัดขวางอยู่ พวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้ช่วยเหลือกัน จนผ่านหุ่นยนต์สายตรวจไปได้ ในขณะที่กัปตันกำลังหลอกล่อไอ้พวงมาลัยว่ามีต้นไม้อยู่กับเขา แต่มันก็เป็นแค่ภาพโฮโลแกรมหลอกตา เพื่อให้ไอ้พวงมาลัยเข้ามาหาเขาในห้อง และทำการต่อสู้กัน ในจังหวะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น กัปตันจึงได้กดปุ่มรวมประชากรทุกคนบนยาน มายังใจกลางของยานแอ็กเซียม เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้าน และแล้วเครื่องโฮโลแกรมก็ได้โผล่ขึ้นมา ในขณะที่ประชากรทุกคนได้ร่วมตัวกันอยู่ที่ลานกว้าง กัปตันก็ได้บอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ผมกำลังต่อสู้กับไอ้หุ่นยนต์กบฏอยู่ เราทุกคนกำลังจะกลับบ้าน ส่วนอีวาก็ได้รีบบินไปที่เครื่องโฮโลแกรมกำลังจะนำต้นไม้ไปใส่ไว้ในนั้น แต่ในจังหวะที่กำลังจะนำต้นไม้ไปใส่ไว้ในเครื่องโฮโลแกรมไอ้หุ่นพวงมาลัยมันก็ได้หักพวงมาลัยเพื่อทำการเอียงยาน และเกิดการเสียจังหวะ ทุกคนบนยานก็ได้หลุดล่วงลงมาจากรถเข็น และกำลังมากองรวมกันในจุดจุดเดียว อย่างกับก้อนเนื้อ ลูกเล็กเด็กแดงร้องไห้กันละงม แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เพราะคานเหล็กมันได้รับน้ำหนักไม่ไหว และได้ล่วงหล่นลงมาเพื่อจะมาทับพวกเขา อีวาจึงรีบบินไปดันคานเหล็กเอาไว้ เพื่อช่วยชีวิตพวกเขาไว้ได้ทันเวลา ในขณะที่ด้านในของห้องกัปตัน ไอ้พวงมาลัยมันก็ได้สั่งกดให้เครื่องโฮโลแกรมแอ็กเซียมปิดระบบตัวลง wall-E ที่อยู่ตรงเครื่องนั้นก็ได้รีบดันเครื่องเอาไว้ เพื่อไม่ยอมให้เครื่องนั้นปิดตัวลงไป เพราะถ้ามันได้ปิดตัวลงเมื่อไหร่ก็จะไม่สามารถเปิดมันขึ้นมาได้อีก อีวาที่เห็น wall-E กำลังรับน้ำหนักอยู่ เธอก็รู้สึกทรมานใจอย่างมากที่ไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ในตอนนี้ ไอ้พวงมาลัยมันก็ได้กดปุ่มคำสั่งเพิ่มเพื่อให้ปิดตัวลงไปให้ได้ จนหุ่นยนต์น้อย wall-E มันก็รับน้ำหนักไม่ไหว และกำลังที่จะถูกบดขยี้ให้แบนแต่เลยทีเดียว ตอนนี้ความหวังของมวลมนุษยชาติได้อยู่ในมือของกัปตันหุ่นหมีแค่เพียงคนเดียวแล้ว และนี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ทุกคนที่เห็นในภาพหน้าจอก็ได้ส่งเสียงร้องโห่ตะโกนร้องเชียร์เขาอย่างสุดใจ กัปตันจึงเดินขึ้นสองขาของเขา เดินเข้าไปบวกกับไอ้พวงมาลัย ก่อนที่เขาจะสั่งปิดระบบไอ้พวงมาลัยได้จนสำเร็จ และเปลี่ยนเป็นระบบแมนนวลควบคุมด้วยตัวเองแทน กัปตันก็ได้หันพวงมาลัยกลับมาเพื่อที่ยานจะได้หายเอียงสักที อีวาจึงรีบเข้าไปช่วย wall-E แต่เขาก็ติดอยู่ในเครื่อง ทุกคนจึงรีบส่งต้นไม้ไปให้กับอีวาใส่ไปในเครื่องโฮโลแกรม เครื่องมันก็ได้โผล่ขึ้นมาพร้อมกับตัวของ wall-E สภาพของเขาแบนแต๊แต่ไม่มีชิ้นดี และกำลังจะสิ้นใจตุยในที่สุด ทุกคนที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกเศร้าเป็นอย่างมาก แล้วเวลานับถอยหลังกลับไปยังโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้น 3 2 1 ยานแอ็กเซียมของพวกเขาได้ทำการเดินทางด้วยความเร็วแสงวาร์ปกลับไปยังโลก ฉากก็ได้ตัดมายังโลก ไอ้เจ้าแมลงสาบมันก็รู้ดีว่า wall-E กำลังจะกลับมาหามัน มันจึงรีบมุ่งหน้าไปที่ยานแอ็กเซียมที่กำลังลงจอด ประตูยานมันก็ได้เปิดออก มวลมนุษยชาติได้กลับมาเยือนโลกในรอบ 700 ปี และเตรียมตัวที่จะตั้งอาณานิคม และเริ่มนับศักราชกันใหม่ เจ้าแมลงสาบน้อยวิ่งกลับมาหาเพื่อนเก่าของมันอย่าง wall-E แต่สภาพของเขาย่ำแย่เป็นอย่างมาก อีวาจึงรีบบินกลับไปที่บ้านของเขา เพื่อไปนำเอาอะไหล่ทุกอย่างมาซ่อมแซมบนตัวของเขา เปลี่ยนชิปทุกอย่างเสร็จสรรพโครงตรงไหนบิดเบี้ยวเธอก็สามารถดัดให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือ wall-E เขานั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะความทรงจำเก่าๆของเขา มันไม่มีหลงเหลืออยู่เลย มีก็แต่ข้อมูลในภารกิจในการกำจัดขยะเพียงเท่านั้น แม้แต่เพื่อนรักของเขาอย่างแมลงสาบน้อย ก็ยังถูกเขาเหยียบแบนแต๊แต่แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ อีวารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่รักษาตัวตนของเขาไว้ไม่ได้ เธอจึงจับมือเขาและบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อเธอจะเดินจากเขาไป wall-E มันก็ได้กำมือเธอไว้จนแน่น เธอรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก และหันกลับไปมองหน้าเขา ทั้งสองก็ดีใจกันเป็นอย่างมาก และหันหน้ามาชนกัน wall-E ความทรงจำของเขาได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ในขณะที่กัปตันได้เริ่มทำการปลูกต้นไม้ และสอนลูกหลานทุกคนของพวกเขาให้รู้จักรักษาโลกใบนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ